กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับกลับมากันที่เกม Dice Kingdom นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับ สรุปให้ฟังสั้นๆก่อนคือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเศรษฐีนะครับ มีทั้งระบบ Play to Earn สายฟรีก็เล่นได้นะ แล้วก็จะมีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ด้วยสายเปย์ก็สามารถที่จะไปเปิดกระปองหาตัวละครที่เขาเรียกว่า Dicer นะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถในการเล่นให้กับเราได้ด้วย และที่สำคัญอีกอย่างก็คือเกมนี้พัฒนาด้วยฝีมือคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะคุยแล้วก็สื่อสารกับผู้พัฒนาเป็นภาษาไทยได้อย่างสะดวกโยธินนะฮะ สำหรับการที่จะเข้าไปเล่นนะครับท่านผู้ชมจะต้องมีกระเป๋าก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของ Bitkub Next หรือว่า MetaMask แต่ผมแนะนำว่าให้เป็น Bitkub Next จะดีกว่า เพราะว่าเขามี เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถซื้อขายด้วย Bitkub Next ได้นะครับ ก็อันนี้ใครไม่มีก็ไปสมัครให้เรียบร้อยก่อนก็แล้วกันนะครับ ลิงก์ทุกอย่างผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเล่นก่อนเลยกันละกันนะครับ คือตอนนี้ก็จะมีอยู่โหมดเดียวก็คือเจ็ด turn นะครับ ก็คือจบ ในอนาคตจะมีโหมดที่ดินนะครับสิบ turn แล้วก็โหมดบันไดงูด้วย อันนี้น่าเล่นมากๆครับ แต่ว่าอันนี้ต้องรอในอนาคตสำหรับสายฟรีเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าเขาจะแจกตั๋วครับ ตั๋วเนี่ยมันจะใช้แทนเหรียญ K เหรียญ K เนี่ยมันคือเหรียญที่เราจะเหมือนกับเป็นลักษณะของการวางเดิมพันนะครับ ถ้าเกิดเราชนะเราก็จะได้เหรียญไง ถ้าเกิดเราแพ้เราก็จะเสียเหรียญไปเข้าใจเนาะ วันหนึ่งเขาจะให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็หมายความว่าถ้าเกิดเล่นแบบเนี้ยและเราแพ้ก็คือแพ้ได้สามรอบติดกันนะครับต่อหนึ่งวันสำหรับสายฟรีนะ ถ้าเกิดใครเติมเงินมันไปซื้อเหรียญพวกนี้เพิ่มได้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับมันยังมีเรื่องของการสร้างห้องกับเข้าร่วมด้วย นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมสามารถชวนเพื่อนตัวจริงเนี่ยเข้ามาเล่นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมมาเล่นคนเดียวงั้นก็เดี๋ยวสุ่ม โดยการเล่นโหมดจัดอันดับเนี่ยแหละครับ แล้วก็ใช้เงินเดิมพันห้าสิบนะครับ จัดไปเลย แล้วก็เออมันจะมีเรื่องของการใช้ไอเทมเลยนะ ก็ใช้เหรียญ K นะครับ อันนี้ก็จะมีแบบเงินเดือนมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขวัญมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การควบคุมหมายความว่าเวลาทอยเต๋าอ่ะมันจะแม่นยำมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันว่าคำว่าแม่นยำของผมหมายความว่าไง อ่ะเริ่มเลยกันแล้วกันครับ จับคู่ เวลาท่านผู้ชมทอยลูกเต๋าอะครับ เรากดค้างไว้ได้เห็นไหมมันจะมีเกจวิ่งอยู่นะครับ ไอความแม่นยำก็คืออย่างเช่นเมื่อกี้ผมอยากจะให้มันลง สิบถึงสิบสอง ใช่ป่ะ แต่ว่ามันไม่ลงไง เพราะว่ามันแบบไม่แม่นยำอะไรเงี้ย พอเข้าใจเนาะ ถ้าเกิดว่า ผมมีแต้มแม่นยำเยอะ มันก็จะมีโอกาสที่จะเป็น สิบถึงสิบสอง ตามที่ผมทอยเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเล่นจริงเลยกันแล้วกันนะครับ ในห้องนี้จะเห็นว่ามีคนหนึ่งครับที่เขามี Dicer ที่เป็นตัวละคร เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ เขาก็จะได้เปรียบพวกเราหน่อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชนะเสมอไปนะ ผมเคยเล่นโดยที่มี Dicer แล้วผมแพ้ด้วย <laughs> โอเค อันนี้เขาไปลงมาแล้วเขาได้ตัวของการเพิ่มเงินนะ แต่ว่าผมไม่มีการขโมยเงินอะไรจากเขาเลย ก็ข้ามไปเลยกันแล้วกันนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมอยู่ที่โลเลย ตังค์มีอยู่สามแสน ชาวบ้านเขาเนี่ยไปหกแสน เจ็ดแสน แปดแสนกันแล้ว โอ้ได้ของขวัญช่องของขวัญคือเอ่อเขาจะขโมยเงินของอีกสองคนนะครับไปใช้คำนี้กันแล้วกันนี่เห็นไหมโดนหักเงินไปนะฮะไม่สามารถใช้การ์ดขัดได้นะครับอุ๊ยได้การ์ดเพิ่ม
ตาฉันแล้ว
อันนี้เป็นการแบ่งเงินครับผมว่าผมจะลงที่ดินแล้วกันต้องทอยให้ลงสิบนะครับไม่รู้มันจะลงได้ปะเนี่ย <laughs> ไม่แม่นยำซะเลย แล้วก็ได้ตังค์มาเพิ่มอีกหกหมื่นนะครับ
ใช้การ์ดแบ่งเงิน
นี่ไงเขาขอแบ่งเงินเลยผมเพิ่มเงินไปแล้วกันอ่ะ
ใช้การ์ดแบ่งเงิน ใช้การ์ดเพิ่มเงิน
นี่ไงพี่เพิ่มเงินเลยเอาเด้ พอ
ใช้การ์ดก๊อปปี้
เขาก๊อปปี้กันใหญ่เลยก๊อปปี้กระจุยเลยเออได้เงินกันทั่วหน้า
สิบเอ็ด Lucky
โอ้โหคนนี้นี่คือแบบว่าคะแนนเขาเป็นล้านแล้วครับตังค์เขาเป็นล้านแล้ว ไม่รู้ว่าจะชนะเขาได้ไหม
เก้า
อันนี้เขาลงหุ้นครับหุ้นก็คือเขาจะให้เราทายว่าจะเป็นคู่หรือคี่ถ้าเกิดทายถูกจะได้รับเงินไงถ้าเกิดว่าทายผิดก็จะเสียตังค์แบบนี้นะครับ
ใช้การ์ดเพิ่มเงิน
โอ้โหเพิ่มเงินเหรอเพิ่มเงินไปด้วยเลย <laughs> เสียไปสี่แสนห้า สี่แสนห้าพันครับผม เพราะว่าการ์ดอะมันเก็บไว้ได้แค่สามใบไงก็คือควรจะใช้ใช้ไปบ้างนะครับอย่าเก็บไว้จนแบบต้องทิ้งการ์ดอะอย่างเช่นเมื่อกี้ผมต้องทิ้งการ์ดเนาะ อ่าอันนี้ก็เขาทอยแล้วได้ตังค์อะไม่เอาช่างมันห้าหมื่นเองไม่ขโมยกัน
ใช้การ์ดเพิ่มเงิน
ไม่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 เดี๋ยวรอแบบได้หลักสงหลักแสนก่อนเดี๋ยวผมค่อยขโมย
ใช้การ์ดแบ่งเงิน Lucky ตาฉันแล้ว
โอเคผมก็ทอยไปไกลๆแล้วกันอะ ทอยไม่แม่นยำเลย โอเคได้ของขวัญครับเยี่ยม
ได้แต้มเบิ้ลหก
ขโมยตังของอีกสองคนมา
Lucky
เรียบร้อย ผมยังคงที่โลอยู่นะครับเจอที่หนึ่งที่สองทิ้งห่าง ถ้าเห็นผมตัดฉากไม่ต้องตกใจนะครับคือบางทีรอผู้เล่นอื่นเขาทอยเต๋าเขาคิดเขานู่นนั่นนี่อยู่ไงเนาะ
สิบสอง
โอเคอันนี้เขาลงอะไรเนี่ยมองไม่ทันอ๋อเขาลงช่องเสียเงินเอาโดนไปแสนหนึ่ง
ใช้การช่วยจ่าย
<laughs> เอาโดนการช่วยจ่ายด้วยเออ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 
Lucky สาม ใช้การ์ดเพิ่มเงิน
คราวนี้พี่แกเอาคืนเว้ยเล่นกันอยู่สองคนน่ะเพิ่มเงินที่โดนจ่ายมากขึ้นแล้วก็เออแบ่งกันจ่ายอ่ะเล่นกันอยู่สองคนอ่ะผมไม่สนใจละ
ใช้การ์ดช่วยจ่าย
<laughs> ที่หนึ่งที่สองเขาเล่นกันอยู่สองคน ผมทำอะไรกับเขาไม่ได้ไง
ตาฉันแล้ว
โอเคอ่ะ ลุยต่อโอ้ได้สอง
สอง
จะขโมยตังค์ผมปะเนี่ย มีไหม ไม่มีนะขอบคุณครับโอเคคราวนี้พลิกกลับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเฉย <laughs> นี่แหละครับเกมเศรษฐีปล่อยให้ที่หนึ่งที่สองเขาสู้กันผมก็ยืนดูเขาสู้กันมันเลยเมื่อกี้เขาใช้การ์ดกันโอ้โหเพิ่มงงเพิ่มเงินนู่นนั่นนี่ อุ๊ยได้ตังค์เหรอขอแบ่งหน่อยสิ
ใช้การ์ดแบ่งเงิน
เย้ ไอคนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเขาไม่มีการ์ดเอ้ยเราดูได้นะมันจะมีแบบรูปการ์ดอยู่เนาะคนนี้มีหนึ่งใบผมมีหนึ่งใบมันดูได้ อ้าวเสียเงินเหรอ ว้าไม่มีอะไรไปแกล้งเขาด้วยสิ เฮ้ยมีโอกาสชนะนะ ทำเป็นเล่นไป
ตาฉันแล้ว
เอาล่ะลุยต่อ
ดับเบิล
โอ้ได้ double อีกแล้วคราวนี้เสียตังค์ เศร้าเลยครับ แล้วก็มีเพิ่มเงินด้วยโดนไปแสนห้า ข้ามครับผม ดูอีกคนนึงมันจะเล่นผมเปล่า
ใช้การ์ดช่วยจ่าย
โอ้โหเขาช่วยจ่ายครับที่หนึ่งที่สามตอนนี้ไม่ถูกกันแล้วครับสีเขียวกับสีแดงตีกันตลอดเลยครับขนาดผมจะเสียเงินนะเขายังไม่ให้ผมเสียคนเดียวเลยให้ไอ้ที่สามเสียไปด้วย <laughs> เออเออดีเหมือนกันดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าสร้างศัตรูนะครับผมคิดว่าน่าจะดีเนาะเนี่ยพอสร้างศัตรูแล้วเขาขัดกันรัวๆเลยผมผมเพิ่มเงินให้เขาจ่ายเยอะขึ้นได้นะเกมมันจะจบแล้วนี่
ใช้การ์ดช่วยจ่าย
พี่เพิ่มไปเลย เพิ่มไปเลยพอผมเพิ่มปุ๊บเขาใช้การ์ดช่วยจ่ายเลยว่ะเสียเท่ากันเฮ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
หก
อ้าวไอ้นี่ได้การ์ดของขวัญโหขโมยเงินพวกเราอีกแม่ ศึกนี้ยังอีกยาวไกลเฮ้ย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 ผมจะล่วงที่สามแล้วคือถ้าเกิดเราได้ที่สองอ่ะไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
คือถ้าที่สามเนี่ยเสียเงินเดิมพันหมดเลยไง อ้าวสามได้ของขวัญเอาคืนนี่ครับผมและใช้การ์ดช่วยไม่ได้ด้วยนะจ๊ะ เอาคืนดูดเงินมาทั้งสองคน เยี่ยมครับผมตอนนี้สูสีกันที่หนึ่งมาก อ้าวจบการเล่นแล้วเหรอเวรกรรมผมก็ลืมดู turn คือเจ็ด turn ของเกมนี้คือคือเราเล่นได้แค่เจ็ดครั้งนะทอยเต๋าเจ็ดครั้งอ่ะไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้เสียเงินเดิมพันเพราะว่าเราไม่มีเหรียญถูกไหมเราใช้ตั๋วเข้ามาเล่นนะครับอ่ะก็ช่างมันกันละกันได้ที่สองก็ยังได้ตั๋วกลับคืนมาบ้างนะครับไม่ได้ไม่ได้เสียไปหมดเลยนะได้กลับคืนมาบ้างแต่ทางที่ดีที่สุดคือเล่นให้ได้ที่หนึ่งเถอะครับดีสุดแล้ว สำหรับวิธีการสร้างรายได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับเกมนี้เนี่ยเขาจะมีตัวของตั๋วนะครับซึ่งตั๋วเนี่ยจะใช้แทนค่าเดิมพันเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราจะมีการเดิมพันด้วยถ้าเกิดชนะเราจะได้รับเงินเดิมพันถ้าแพ้ก็จะเสียเงินเดิมพันไปนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเหรียญนี้นี่แหละครับเราสามารถที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนในธนาคารได้นะครับก็ต้องแลกให้กลายเป็นเหรียญสีทองก่อนนะครับก็คือสีเงินกับสีทองเนี่ยมันจะแลกเปลี่ยนกันได้แล้วเราก็เอาไปขายได้นั่นเองครับซึ่งเวลาขายเนี่ยก็จะได้ทั้งสกุลของเหรียญคัพแล้วก็ เค ยู เอส ดี ที เลยทั้งสองเหรียญนะครับนี่คือวิธีการสร้างรายได้นะส่วนคนที่ต้องการเปย์นะครับแล้วมันจะเปย์อะไรได้บ้างใช่ไหมอ่าก็เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วแหละคือในธนาคารมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนเหรียญไงคือเราซื้อได้แค่เหรียญที่มันเป็นสีทองไงพอเราซื้อเหรียญสีทองมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเหรียญสีทองเนี่ยสลับกลายเป็นเหรียญสีเงินเท่านั้นเองนะครับเราก็จะได้เอาไปเล่นได้บ่อยขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราแบบเสียเงินเดิมพันไงอาจจะดูไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเนาะเราก็สามารถที่จะเติมเงินเพื่อเล่นได้มากกว่าคนที่ไม่ได้เติมนั่นเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยครับก็คือเรื่องของระบบ เอ็น เอฟ ที นะครับเกมนี้เนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Dicer นะครับหรือว่าตัวละครที่เอาไว้ใช้ในการเล่นนั่นเองโดย Dicer เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เติมเงินเนี่ยจะได้ตัวนี้มา status ทุกอย่างมันจะกลางๆนะครับก็เล่นได้ แต่ถ้าเกิดเป็น Dicer ที่เราไปซื้อมาหรือว่าไปมิ้นมาในระบบ เอ็น เอฟ ที อะครับเราก็จะมี status ที่มากกว่านะครับแล้วก็มีตัวของ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสายเปย์เนี่ยเราจะสามารถที่จะเอาตัวละครที่มันเก่งกว่าตัวปกติมาได้นั่นเอง ซึ่งตัว Dicer เนี่ยเราจะต้องไปเปิดกระปองในเว็บไซต์ Bitkub เอ็น เอฟ ที นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเช่นเดียวกันเข้าไปได้นะครับก็เข้ามาแล้วอย่าลืมผูกตัวของกระเป๋าด้วยก็คือใช้ตัว Bitkub Next ตามที่ผมบอกนั่นแหละเมื่อเราผูกเสร็จปั๊บก็จะรู้เลยว่าเรามีเหรียญคัพเท่าไหร่แล้วเราก็ใช้ สามสิบ คัพนะครับในการสุ่มต่อหนึ่งรอบนะฮะแล้วเขาก็จะมีโควต้ากำหนดไว้ด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยจะซื้อได้กี่กล่องเห็นไหมครับอ่าอันนี้ผมเปิดไปละกล่องหนึ่งอาจจะไม่มีบรรยากาศให้ดูนะเพราะว่าอัดคลิปไปก่อนนั้นเนี่ยมันเสีย เมื่อท่านผู้ชมเนี่ยซื้อตัวละครมาเสร็จแล้วนะครับก็คลิกที่ตัวละครก่อนนะแล้วก็ทำการฝากนะครับก็คือเราได้มาเรายังใช้ไม่ได้นะเราต้องฝากเข้ามาครับก็คือจะเปลี่ยนจากไอเทมนอกเกมเนี่ยให้กลายเป็นไอเทมในเกมแล้วเราก็สามารถที่จะนำตัวนี้ไปใช้ได้แล้วนะครับก็อาจจะต้องรอประมวลผลเล็กน้อยนะฮะแน่นอนว่าเราก็สามารถถอนตัวละครนี้ออกไปได้เหมือนกันนะครับคือออกจากเกมแล้วไปอยู่ในกระเป๋าไงแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาตัวละครพวกที่เรามิ้นท์มาเนี่ยเผื่อเราไม่ใช้แล้วก็เอาไปขายต่อชาวบ้านเขาได้อีกทีนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับในระบบร้านค้านะครับเรายังสามารถเปิดกระป๋องได้นะครับโดยมันจะสุ่มเป็นไอเทมสวมใส่เห็นไหมครับแล้วก็ไอเทมพวกนี้เราจะต้องใช้เหรียญ เค เอ็ม Plus ซึ่งมันจะแตกต่างกับเหรียญ เค เอ็ม เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันละกันที่ระบบธนาคารนะถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะได้เหรียญ เค เอ็ม Plus เนี่ยก็คือเราต้องมาที่ระบบ Token Plus แล้วเราก็สามารถซื้อได้เห็นไหมครับเมื่อท่านผู้ชมกดซื้อก็จะเห็นว่าเราสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญคัพนะครับเหรียญ ดี เค เหรียญ เค ยู เอส ดี ที นะครับแล้วก็เหรียญ เค เอ็ม ที่เป็นสีทองเพราะฉะนั้นหมายความว่าสายฟรีก็สามารถทำได้นะก็คือเราจะต้องเล่นให้ได้เหรียญเงินเยอะๆใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาเหรียญเงินเนี่ยแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญทองก่อนแล้วเราก็ค่อยเอาเหรียญทองเนี่ยแลกเปลี่ยนกลายเป็นเหรียญทอง plus อีกครั้งหนึ่งนะครับและเราถึงจะเอาไปสุ่มกระป๋องเพื่อที่จะหาพวกไอเทมสวมใส่ได้นะครับ สำหรับ option ของเกมนี้นะครับมีอยู่สองจุดด้วยกันครับจุดแรกคือคลิกบริเวณรูปของเราด้านซ้ายบนได้เลยนะครับเราจะสามารถเปลี่ยนชื่อได้แล้วก็เปลี่ยนธงประเทศของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือขวาบนที่เป็นรูปฟันเฟืองนะฮะตรงนี้ก็จะปรับพวกเสียงเสริงได้การแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้แล้วก็ภาษาใครที่ไม่ใช่ภาษาไทยก็มาเปลี่ยนในที่ตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เล่นแล้วยังงงๆกติกาของการเล่นอยู่เกมนี้ก็จะมีเรื่องของบทช่วยสอนแล้วก็บทเรียนให้เราอ่านเพิ่มเติมด้วยครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะใครที่ชอบเกมเศรษฐีที่มี เอ็น เอฟ ที ด้วยแล้วก็เกมนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ